สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหล่าพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะดิฉันเก๋ชลดาเมฆราตรีค่ะ แล้วก็กัลยาณมิตรของเก๋นะคะ
ตองภัครมัยโปตนันท์ค่ะอืม
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดคืนเรียกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะวันที่สามสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ไม่มีที่จะไปไหนเนี่ยนะคะหรือว่าจริงๆแล้วมีที่ไปแล้ว แต่รู้สึกว่าที่ตรงนั้นนี้อาจจะเป็นที่ที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกที่ควรนะคะ
ใช่ ใช
เป็นที่ทางอบายมุขอยากจะทุกท่านเนี่ยเข้ามาหาธรรมะนะคะแล้วถือว่าเป็น
่
ทางสายตรงทางสายกลางและทางสายเดียวของเราชาวพุทธทุกท่านนะคะ จะข้ามปีทั้งทีแล้วเนี่ยเราควรจะรับวันใหม่นะคะ ด้วยศีลห้านะคะ แล้วก็แน่นอนเริ่มปีใหม่ด้วยเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการให้พรตัวเอง แผ่เมตตาให้ผู้อื่น อโหสิกรรมให้กับผู้ที่เราเนี่ยล่วงเกินโดยไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ดีค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านค่ะ มาร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันนะคะ ที่วัดสะเกษนั่นเองค่ะ
ค่ะก็สำหรับตองนะคะสำหรับคนที่ดูอยู่เอ๊ะวันปีใหม่เราจะทำอะไรดีส่งท้ายปีนะคะจะทำอะไรดีๆเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะก็เชิญชวนให้มาสวดมนต์ข้ามปีกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาบุญล่วงหน้านะคะ
อนุโมทนาบุญนะคะ